บั้งไฟขวัญใจมหาชนแอ๊ดเทวดา กับผลงานบั้งที่สองของปีหกแปด
สาม สองหนึ่งไป
มือต้อขวัญใจมหาชนน้องฟ้าใส คลิปนี้ครับ พาทุกคนไปเบิ่งผลงานบั้งที่สองของค่ายแอ๊ดเทวดา ค่ายบั้งไฟแอ๊ดเทวดาก็อยู่ที่บ้านหัวเมืองอำเภอมหาชนะชัย จังหวัดยโสธรนะครับ นี่คือปีศาจหางจากบ้านหัวเมืองอีกหนึ่งค่ายนะ ค่ายบั้งไฟแอ๊ดเทวดาก็เป็นค่ายแนวหน้าของเมืองไทยอีกหนึ่งค่ายนะครับ กับฉายาขวัญใจมหาชน เอฟ ซี น้องฟ้าใส เอฟ ซี แอ๊ดเทวดา อยู่จังหวัดไหนรายงานตัว สนามนี้นะครับ ทุ่งหนองบัวแดงเลขกำกับสูงมากๆนะครับ ห้าสิบ เก้าสิบ เดี๋ยวไปเบิ่งผลงานของแอ๊ดเทวดา จะชื่นมื่นกันหรือไม่ หมันๆนะ
การที่ท่านยื่นกันและกันนั้น ให้ความชัดเจนกันนั้นนะครับ จากตุปัจจัยอยู่สี่สิบห้าร้อยแจ้งมาหาสิบเก้าร้อยกับบนหกเลยครับเด้อ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ในการติดตั้งนะครับสำหรับแอ๊ดเทวดา
ขออนุญาตท่านขออนุญาต
แอดเทวดาครับมาลุ้นกันครับ ความหวังของแฟนพันไล
ทีมงานของแอ๊ดเทวดา
มันมันนะ
จากหัวเมือง มหาชนชัยเจ้าของงานประเพณีบุญบั้งไฟสามเฮสี่จูด แกแดงเมืองมหาทำการตัดสิน
นาทีระทึกใจครับกับแอดเทวดานะ
มีบั้งไฟลานแอ๊ดเทวดาหนึ่งบัง
เอามาลุ้นกันเบิ่งกันครับให้กำลังใจกับทีมงานแอดเทวดา
ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆดีนี่หลาย สี่ร้อยทำได้ไหมขอให้ทีมงานจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป้า ไป
โอ้โห ไปไปไป ไปไป
ไป
ไปไป
โอ้ยบ่อนซ่อนอย่างดอกอ่อนซ่อนราคา
โอ้โหสุดยอดครับกับแอ๊ดเทวดาในมือนี้นะครับ ความหวังของแฟนพันไลละ
ค่อยเลื่อยค่อยไหลค่อยล่าง
โอ้โหระบบเผาใหม่ระบบคอหลากจูงครับ สวยงามมากๆครับกับแอ๊ดเทวดานะ
สมราคา แอ๊ดเทวดา
เอาลุ้นกันครับลุ้นกันกับเลขกำกับที่สูง มากๆเลยในวันนี้นะ
วางหางเรียบร้อย
เพิ่งจะเป็นบังที่สองของค่ายของปีนี้นะครับปีหกแปดเด้อ
หาเก้าสี่เพียง หาง ดี หัวไฟยามเปิด
ขึ้นมาเรื่อยๆแล้วละ
เอาอยู่ในช่วงของการลุ้นนะครับอยู่กับอาจารย์แอดนะ
เริ่มเห็น
ให้กำลังใจ
ชัดเจนแล้ว
นะ ให้พี่น้องเขาได้ชื่นมื่น
เบา
ที่สองโอ้มีความเบา
เบา และเบา
เอามาลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจกับทีมงานของแอดเทวดาไปนำกันนะครับ
บ่บ่นำให้ดอก
ใจ มันเขา
เอาอยู่ในช่วงของการลุ้นแล้วก็รอนะครับนะ
นอ
เจบอม เฮียเล็กแล้วก็ทีมงานทุกคนละลุ้นอยู่หน้าฐานนะครับ
เบาลดเบา นั่นนะคงเสียงคงว่าตลอดนะ
เจ็ดสิบพันไป
ทีมงานเริ่มมั่นใจแล้วนะครับ
นะ ถ้าอยู่ในสภาพนี้นะครับ
เอาลุ้นครับลุ้น
อย่าไปว่าได้กินก่อนบัง
บอ สิว่า เอา เจ้ายาลีฟังฟ้าวดาวน้อยจังคอยลง พี่น้องไล่ปลายไม้แห้งๆกุ้งกว้างขึ้นไปนะครับไล่ขึ้นไปไกลเติบนะครับ จากจุดกับเวลาเด้อ โอ้มันมันไกลสิลงมันอีกเศร้าวีมันก็หอดขึ้นเลย
หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
สุดยอดแห่ง อ่ะ
ให้จะลงซาซาจะลงฟ้าขาดอนอย่าไปตกสวนบอน
ระทึกใจครับระทึกใจมากๆนะเดี๋ยวมาลุ้นเวลาสุดท้าย
คันสิเสียดอกแนวมอน
กับทีมงานของแอดเทวดา
ลดระดับ ตามลงมา ตึ้ง
อ่ะ
ก็เลยละสู สิบสี่ร้อยสี่สิบ
สี่ร้อยสี่สิบนะครับแอดเทวดา
เออ
สุดยอดมากๆเลย
ลำแรกของปี
นะ
อืมลำแรกของปี
สี่ร้อยสี่สิบนะอาจารย์แอด
เขาอาจจะบ่ล่ำต้องไปก่อน มองแค้นเขาก็บ่ให้ละเลย
สู้กับเลขกำกับที่สูงนะครับนี่อาจารย์แอดกำลังคุมหางของตาพันเปอร์เซ็นต์อยู่
ครับขอบคุณทั้งเกียรติสุทัศน์เดอร์นะครับ